เอาพี่น้องเบิ่งนกตีนเทียนพี่น้องเขาสิมากกไข่อะครับพี่น้องพุ่นสวยงามครับตัวนี้เบิดขายาวพี่น้องเป็นยางลุยโคลนทางใดมาเนาะครับพี่น้องพุ่นเอามาแล้วครับถ้าเบิ่งนำกันครับพี่น้องเพิ่นสิมากกไข่บ่เบิ่งพี่น้องพุ่นป๊าดย่างมาจังใดเนาะบัดนี้เอาเอาย่างไปย่างมาแล้วพี่น้องเอ้ยนกตีนเทียนพี่น้องอุ้ยเอาจังใดละบาดนี้เอามาแล้วครับพี่น้องมาแล้วเอาเอาลงหมอบเอาเรียบร้อยพี่น้องโอ้สวยงามพี่น้องป๊าดหันหน้าให้กล้องอีกต่างหากพี่น้องเอ้ยบ่ย้านครับพี่น้องบาดนี้โอ้สวยงามพี่น้องนกตีนเทียนปากแหลมขายาวพี่น้องป๊าดพู้นล่ะสวยงามพี่น้องตาแดงซ้ำพี่น้องบาดนี้ป๊าดเพิ่งเคยเห็นล่ะครับตาแดงโอ้สวยงามพี่น้องนกตีนเทียนเบิ่งไปเรื่อยๆล่ะพี่น้องเบิ่งป๊าดสวยงามอีหลีครับเอาเอาจั่งใดล่ะบาดนี้นี่ล่ะครับบริเวณนี้เขาก็มาวางไข่ซุปีครับพี่น้องมีไข่อยู่สี่ฟองครับไข่ก็ใหญ่อยู่ครับไข่ในดินนกตีนเทียนก็เอาเศษไม้ครับเฮ็ดรังไว้วางไข่เฮ็ดพอได้วางไข่ซื่อๆครับเฮ็ดกลางแจ้งจั่งซี้ล่ะครับพี่น้องนกตีนเทียนนกหากินในแหล่งน้ำครับพี่น้องหากินลูกกุ้งลูกปลานี่ล่ะครับป๊าดพู้นล่ะครับสวยงามให้พี่น้องเบิ่งครับเรียกว่านกตีนเทียนครับพี่น้องเดี๋ยวเดือนกรกฎาเนี่ยเขาก็อพยพแล้วครับอพยพไปหากินตามชายฝั่งทะเลแล้วปีหน้าเขาก็ขึ้นมาวางไข่อีกครับพี่น้องบริเวณแถวนี้แหละครับมาซุปีครับปีนี้ก็มาหลายครับถ้าเบิ่งว่าปีหน้าเขาสิกลับมาอีกบ่ครับก็น่าสิกลับมาล่ะครับปีที่แล้วก็หลายอยู่ครับก็บ่หลายเท่าปีนี้ครับปีนี้ถือว่าหลายแรงครับเขามาวางไข่บริเวณแถวนี้ครับโอ้ปีนี้ถือว่าหลายอีหลีครับมีอยู่ประมาณกว่าร้อยกว่าตัวล่ะครับแต่ตอนนี้เขาก็อพยพลงหากินตามชายฝั่งทะเลล่ะครับพี่น้องก็เหลือบ่กี่ตัวแล้วครับก็เหลือประมาณสิบยี่สิบเอ้าลุกขึ้นโอ้ยลุกขึ้นพี่น้องลุกขึ้นพลิกฟักไข่เอ้าเอาจั่งใดล่ะบาดนี้ป๊าดพี่น้องสวยงามสวยงามเอาสงสัยหยังเนาะบาดนี้เริ่มจะระแวงแล้วครับพี่น้องเอาจั่งใดล่ะบาดนี้ป๊าดเบิ่งล่ะพี่น้องสายตาวอกแวกแล้วพี่น้องเริ่มตื่นแล้วล่ะครับพี่น้องโอ้ให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆก่อนครับพี่น้องจักหน่อยป๊าดเอ้าจั่งใดเนาะบาดนี้เอาเอาเอาจั่งใดเอาลุกบ่เอาไปเอาโอ้ยไป